สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตและกิจกรรมนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด จ้า ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Black Desert ขอแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนค่ะ สามารถทักไปในเพจหรือว่าไลน์ของร้านได้เลยนะคะ ตามรูปนี้เลย แล้วก็สามารถดูราคาได้เลยนะคะ ว่ามีราคาอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง หากมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถทักเข้าไปสอบถามกับแอดมินทางเพจหรือในไลน์ได้เลยนะคะ สอบถามได้ทางร้านเขาไม่กัดจ้าสำหรับวันนี้นะคะ มีอะไรให้เรากันบ้างก็ไปดูกันเลย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องสงครามกุหลาบนะคะ โดยเป็นหลักแล้วก็มีเรื่องความสะดวกสบายเพิ่มเข้ามาอีก ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรให้เรากันบ้างไปเลย ฟิว เนื้อหาหลักนะคะ สงครามกุหลาบนะคะ ก็จะเริ่มต้นขึ้นวันที่ สาม มีนาคมนะคะ โดยเป็น pre-season สงครามกุหลาบนั่นเองเนาะ เนื่องจากเป็นเนื้อหา พี วี พี ขนาดใหญ่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนตารางเวลาให้มีความยืดหยุ่นนะคะ เพื่อให้ทุกท่านสามารถเข้าร่วมได้ ก็มี quest หลักเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ เพราะมันเป็นสงครามกุหลาบที่ต่อสู้เพื่อชิงสิทธิ์กันอยู่ในคามาซีเวียและโอลิดีทารานะคะ ภายใต้นามของเทพธิดาซีเวียได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ดังนั้นจะมี quest หลักเพิ่มเข้ามา ใครเป็นสายทำ quest ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะจ๊ะ ก็จะมี quest หลักสงครามกุหลาบนะคะ โดยที่เอ่อถ้าเราทำ quest หลักคามาซีเวีย มันจะมีสำเร็จ quest ทางเลือกคามาซีเวียนะคะ จะมีฉายากุหลาบขาวผลิบานมาให้ ส่วนใครทำ quest ทางเลือกโอลิดิทาราเสร็จก็จะมีฉายากุหลาบดำผลิบานมาให้นะคะ ก็ quest สงครามกุหลาบเนี่ยจะต้องบอกก่อนว่าเป็นแบ่งออกเป็นสองทางเลือกนะคะ ซึ่งเมื่อเลือกทางใดทางหนึ่งแล้วจะไม่สามารถเลือกอีกทางหนึ่งได้นะคะ ก็คือเลือกแล้วเหมือนเราต้องเลือกฝ่ายอะเลือกแล้วเลือกเลยนะคะสำหรับ quest ซึ่งใครอยากได้ฉายาอะไร เป็นขาวเป็นกุหลาบดำหรือกุหลาบขาวก็ลองเลือกดูแล้วกันนะ โอเค เอ่อแล้วส่วนสงครามกุหลาบเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้เลยถึงแม้เราจะยังไม่สำเร็จสงครามเอ้ยถึงแม้จะยังไม่สำเร็จ quest อะก็คือเข้าร่วมได้นะคะ ไม่เกี่ยวกันมันเป็นเหมือน quest ให้เราไปเก็บเนื้อเรื่องเพิ่มเติมเฉยๆนะคะ อ่ะซึ่งสงครามกุหลาบเนี่ยก็คือจะมีการสมัครเข้าร่วมนะคะ จะมีการกิลของผู้นำด้วย โดยเอ่อสมัครเข้าร่วมได้ผ่านเมนู อี เอ็กซ์ ซี นะคะ แล้วก็ไปที่สงครามแล้วก็สงครามกุหลาบ โดยกองทหารที่สามเนี่ยจะสามารถเข้าสมัครเข้าร่วมได้วันอาทิตย์เวลาหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะคะ เที่ยงคืนสิบนาทีถึงบ่ายสามโมง ส่วนกิลผู้นำเนี่ยสมัครได้ตั้งแต่วันเสาร์เวลาเที่ยงคืนถึงวันอาทิตย์เวลาเที่ยงคืนสิบนาทีนั่นเองนะคะ ก็จะแบ่งกันเนาะ เพราะว่ามันจะมีกิลผู้นำก็คือผู้บัญชาการกับกองทหารที่สามนะคะ ก็จะต้องแบ่งกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ ก็คือให้กิลด์ผู้นำเขาสมัครกันก่อน ส่วนที่เหลือก็จะเป็นกองทหารที่สามกันไปนะคะ มีค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมด้วยโดย เอ่อ กิลด์ผู้นำนะคะ ก็จะต้องใช้ประมาณ ไม่ใช่ประมาณนะ <laughs> ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน silver นะคะ ในการเข้าร่วมหากไม่ถูกรับเลือกก็จะได้รับคืน ส่วนกิลด์กองทหารที่สามจะเป็น ห้าร้อย เอ็ม นะคะ ประมาณนี้ ถ้าไม่ถูกเลือกก็คือจะได้รับคืน ส่วนฝ่ายที่จะได้เข้าร่วมนะคะ เป็นการสุ่มนะคะ สุ่มระหว่างคามาซิเวียหรือโอลิดิทารานั่นเอง โดยหมายมีหมายเหตุไว้ว่าหลังการเลือกเข้าร่วมได้ในเซิร์ฟเวอร์ที่ดำเนินการเท่านั้นนะคะ ผ่านปุ่มเข้าร่วมเช่นเดียวกับสงครามฐานหรือครอบครองนะคะ ก็จะมีคะแนนสะสมให้ด้วยนะ ทีนี้ก็มีข้อควรระวังนะคะ เมื่อเข้าร่วมสงครามกุหลาบด้วยนะคะ เอ่อ ก็ลองมาอ่านกันได้ฮะ ก็คือค่อนข้างยาวเลย <laughs> อ่ะ แต่ง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดเราสมัครเป็น เอ่อ กิลด์ผู้นำอย่างเงี้ย ก็จะไม่สามารถเป็นกองทหารที่สามได้นะคะ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้ ทั้งกิลด์และสหพันธ์กิลด์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดถูกเลือกเป็นกิลด์ผู้นำแล้วจะไม่สามารถสมัครหรือออกจากกิลด์และขับไล่สมาชิกกิลด์ได้จนกว่าสงครามกุหลาบจะสิ้นสุดลงนะคะ ก็จะเข้าเข้าออกออกไม่ได้เนาะหากได้รับเลือกแล้วนะคะ ก็คือการโยกย้ายผู้คนนั่นเองนะคะ แล้วหากไม่มีการยืนยันกิลด์ผู้นำก็สงครามมันจะถูกยกเลิกนะคะณตอนณช่วงนั้นนะเนาะ ประมาณนี้จ้า ต่อไประยะเวลาและช่วงเวลาในการดำเนินสงครามกุหลาบนะคะ เอ่อ สงครามกุหลาบเนี่ยมีเขาเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ใหม่เข้ามาเลยนะคะ คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ว่าโอลิดิทาราหนึ่งนะคะ จะมีดำเนินการถึงครั้งทุกๆสองสัปดาห์ แล้วก็จะมีการประกาศเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะ โดยตามที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ สมัครเข้าร่วมนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ อย่างอันเนี้ยก็คือยกตัวอย่างไว้ว่าเออดำเนินสงครามกุหลาบก็จะเป็นวันอาทิตย์เวลาห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ซึ่งเขาก็บอกเลยว่าระยะเวลาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงเวลา pre-season เนาะ เดี๋ยวเขาอาจจะประกาศอีกทีนึง ซึ่งมันจะมีผู้บัญชาการและผู้ช่วยนะคะ โดยหัวหน้ากิลด์ของกิลด์ผู้นำนั้นสามารถเลือกที่จะแต่งตั้งผู้บัญชาการ หรือเป็นผู้บัญชาการและผู้บัญชาการรบเองก็ได้นะคะ ก็นั่นแหละ ก็คือแต่งตั้งได้ ผู้บัญชาการจะมีหนึ่งคนในแต่ละฝ่ายระหว่างคามาซิเวียกับโอริดิทารานะคะ โดยสามารถสั่งให้ขับเคลื่อนเอ่อเคลื่อนที่มีคำสั่งการเคลื่อนที่มอบหมายหน้าที่ต่างๆให้กับกองทหารที่สามผ่านทางแผนที่ยุทธศาสตร์ในสงครามกุหลาบนะคะ ผู้ช่วยเนี่ยจะเป็นผู้บัญชาการของกิลด์ผู้นำแต่ละฝ่ายจะเออต้องบอกว่าขอโทษค่ะต้องบอกว่าผู้บัญชาการของแต่ละฝ่ายสามารถเลือกผู้ช่วยได้เพื่อให้ทำการช่วยเหลือผู้บัญชาการได้ทั้งหมดสามคน ผู้ช่วยสามารถใช้แผนที่ยุทธศาสตร์เพื่อสั่งคำสั่งเคลื่อนที่และกำหนดหน้าที่ต่างๆให้กับกองทหารในสังกัดกองทหารที่สาม พื้นที่การดำเนินการสงครามกุหลาบนะคะ จะดำเนินการในพื้นที่บางส่วนตามนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผู้ดูแลคอกม้าเอ่อและผู้จัดการท่าเรือที่สามารถใช้งานได้ก็จะตั้งอยู่ที่ตำแหน่งเฉพาะของปราสาทโอเนตและปราสาทโอดอ อืม ก่อนเริ่มสงครามกุหลาบถ้าอยู่ในพื้นที่ที่จะดำเนินการจะถูกย้ายไปยังปราสาทที่สังกัดอัตโนมัติเพื่อเริ่มต้นในการรับบัฟนู่นนี่นั่นนะคะ โอเคก็น่าสนุกนะ แต่ว่า <laughs> กิลแม่บ้านไม่ได้ลงโนดสามโนดสี่นั่นเองนะคะ เพราะมันมีข้อกำหนดอยู่ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็จะไปส่องคนอื่นเอาก็ได้ <laughs> ก็ในระหว่างสงครามกุหลาบนะคะ ชื่อของผู้เข้าร่วมจะถูกกำหนดให้เรียบง่ายตามนี้นะคะ โดยสังกัดคามาซิเวียจะเป็นกองทัพกุหลาบขาว โอริธาราจะเป็นกองทัพกุหลาบดำนะคะ ยศก็จะเปลี่ยนตามผลงาน แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในกรณีของผู้บัญชาการหรือว่าผู้ช่วยนะคะ ก็คือไม่เกี่ยวกัน ก็ถ้าฆ่าได้หนึ่งร้อยคนขึ้นไป บนหัวเราจะขึ้นเป็นวีรชน ถ้าฆ่าได้ห้าสิบคนขึ้นไปจะขึ้นเป็นนักล่านะคะ แล้วก็สามสิบคนขึ้นไปจะเป็นนักรบชั้นสูง ส่วนยศพื้นฐานของทุกคนเลยก็คือนักรบนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งมันจะมีเรื่องของแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมันก็หมายถึงแบบ monster มีอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเหมือนไปฆ่า monster แล้วเราก็จะแบบได้รับของมาด้วยนะคะ ก็คือเอาเหมือนเอาของเนี่ยไป มันมี mechanic เล็กๆน้อยๆด้วยนั่นแหละเอาง่ายๆนะคะ ก็จะมีถ้าเราครอบครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราจะได้รับพลังโจมตีเป็น buff นั่นเอง ได้รับพลังโจมตีเพิ่มอีก ยี่สิบแปด แล้วความเสียหาย ยี่สิบสี่ ฟื้นฟูความของผู้นำเพิ่มเติมบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สิบ วินาที ต้านทานทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดบวก สองพัน ความเร็วในการเคลื่อนไหวบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการเคลื่อน เอ้ย ในการโจมตีบวก สองเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำบวก ยี่สิบแปด หลบหลีกบวก ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็มีแท่นบูชาวิญญาณอีกนะ ประมาณนี้ ซึ่งโอ้ มันก็จะมีผลของ buff นู่นนี่นั่นก็จะมี mechanic กันไปนะคะ เงื่อนไขชัยชนะของสงครามกุหลาบนั้นก็คือ หากครอบครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันจะเป็น มัน มันเป็นสิ่งที่แบบได้เปรียบนะคะ ที่เขาว่างั้นนะ ก็ต้องทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างดุดันแล้วก็ปกป้องกำจัดก็คือคุ้มเหมือนคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝั่งเราแล้วทำลายฝั่งนู้นแล้วก็กำจัดศัตรูทุกพื้นที่ ประมาณนี้ก็ต้องแล้วแต่แผนกลยุทธ์กันไปนะฮะ ซึ่งแผนที่ยุทธศาสตร์จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> ก็จะมีทักษะของค่ายด้วยนะคะมีทั้งหมดหกอย่างด้วยกันเนาะโดยประมาณโอเค นี่ ภารกิจของกองทหารที่สามนะคะก็คือมีการโจมตีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะป้องกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ากำจัดผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะแล้วก็มีคุ้มกันผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยกำจัดศัตรูสี่สิบครั้งเปิดใช้งานแท่นบูชาวิญญาณนะคะ นี่ก็คือจะแบ่งเป็นหกอันนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งอาวุธในสงครามกุหลาบเนี่ยก็จะมีทั้งหมดห้าอย่างนะคะคือช้างรถถังโทรบาลิสต้าแล้วก็ปืนใหญ่นะคะ รถถังเหรอ อยากเห็นรถถังจังเลย รถถังหน้าตาจะเป็นยังไง อาการฟื้นคืนชีพในสงครามกุหลาบนะคะก็มีการคืนชีพเร่งด่วนกับคืนชีพธรรมดานะคะคืนชีพเร่งด่วนเนี่ยจะเป็นเรื่องหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบครองอยู่เพื่อคืนชีพด้วยเลือดเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของ เอช พี สูงสุดนะคะเวลาคูลดาวน์การคืนชีพสามสิบวิแต่ถ้าจะคืนชีพแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องไปเลือกเป็นคืนชีพธรรมดานะคะ แล้วก็คูลดาวน์ในการคืนชีพคือสี่สิบห้าวินาทีนั่นเอง ว้าว รางวัลนะคะหากชนะนะคะก็รับไปเลย สามหมื่น ล้านใช่ไหมเนี่ยดูไม่ผิดใช่ปะ <laughs> น่าจะเป็นทั้งกิวมั้งนะ แล้วก็ถ้าเกิดเสมอก็คืออิสระเลยนะคะก็คือได้สองหมื่นละเอ้ยสองพันสิ สองหมื่นหรือสองพันเริ่มงงสองหมื่นแหละเออแล้วก็แพ้นะคะประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันล้านนะคะประมาณนั้นนะคะตัวเลขเยอะๆแล้วแม่บ้านก็งง <laughs> รางวัลประจำซีซั่นมันเป็นรางวัลทั้งกิลด์นะทุกคนมันอาจจะดูตัวเลขเยอะอย่างที่บอกมันเป็นรางวัลทั้งกิลด์นะคะ บทลงโทษสนามรบกุหลาบแดงนะคะ ก็ เอ่อหากเราอยู่ในสถานะเข้าร่วมสงครามกุหลาบแต่ไม่มีการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ที่ดำเนินการสงครามนะคะเป็นเวลาสิบ นาทีขึ้นไป หรือเข้าไปแล้วเราไม่เคลื่อนไหวเป็นเวลาสิบนาทีขึ้นไป หรือออกจากสนามรบเป็นเวลาสิบนาทีขึ้นไปหรือเป็นจำนวนสิบครั้งขึ้นไป คุณก็จะโดนแจ้งเตือนนะคะ หากได้รับบทลงโทษจากสงครามกุหลาบง่ายๆคือถ้าเกิดลงแล้วไม่ไป ลงแล้วออก ลงแล้วไม่เคลื่อนไหว คุณโดนนะคะ ก็คืออดได้ของรางวัล แล้วก็ไม่สามารถเข้าร่วมกองทหารที่สามได้เป็นระยะเวลาสี่รอบนะคะ ก็จะคือจะโดนแบนไปนะคะสำหรับคนคนนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้สามารถตรวจสอบได้ด้วยว่าใครโดนแบนอยู่ ใครโดนลงโทษอยู่อะไรประมาณนี้ แล้วก็ป้องกันการเข้าร่วมของกองทหารที่สามแบบซ้ำซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเอ่อกลุ่มลำดับที่หนึ่งนะคะ คือได้รับเลือกเป็นกองทหารที่สามเป็นอันดับแรก ซึ่งอันดับสองก็จะเป็นคนที่เอ่อกรณีที่แก๊งที่หนึ่งมาไม่ครบนั่นเองนะคะ ก็จะมีแก๊งที่สองเอาง่ายมีตัวจริงกับตัวสำรองอะแหละ <laughs> ง่ายๆเลยค่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ มีฟังก์ชันสำหรับคนที่ใช้งานผู้สื่อข่าวสงครามด้วยนะคะ อันนี้ก็สำหรับคนที่อาจจะได้รับเลือกให้ไปเป็นนักข่าวในนั้นนะคะ พวกครีเอเตอร์ต่างๆ รวมถึงแม่บ้านด้วย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเลือกแม่บ้านหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่าก็นั่นแหละ ง่ายๆก็คือผู้สื่อข่าวสงครามสามารถเข้าไปดูได้ไปไปไปเป็นนักข่าวอะแหละ เออ ต่อไปนะคะ แต่เวลาที่เขาตีกันแม่บ้านน่าจะไม่ว่างอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละนะ โอเค ต่อไปลีกกิลนะคะ ก็มีการปรับปรุงระบบจับคู่นะคะ แล้วก็ เออก็ปรับปรุงอะแหละ แล้วก็ปรับปรุงคะนงคะแนนอะไรต่างๆนะคะ ให้ดีขึ้น อันนี้แม่บ้านจะไม่ได้เจาะลึกนะคะ เพราะว่าลีกกิลเราก็พอจะรู้กันแล้วเนาะ แล้วก็ลบสนามรบลีกกิลที่เพิ่มเข้ามาสะพานเก่าแก่คาปูเทียออกไปนะคะ แล้วก็เพิ่มสนามรบแห่งเกียรติยศเข้ามาใหม่แทนนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็วันนี้ไอเทมนะคะของการทำอุปกรณ์บอสระดับเบญจนะคะ ได้รับการปรับปรุงให้เรียบง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เอ่อสเก็ตบอสเนี่ยไม่ต้องแบ่งประเภทแล้วมัดรวมเป็นอันเดียวไปเลย ก็คือเป็นสเก็ตพลังของบอส แล้วก็ก้อนผลึกบอสนะคะ ก็มัดรวมอันเดียวเลย แล้วก็พลังของบอสที่ถูกครอบงำนะคะ ก็มัดรวมเป็นชิ้นเดียวไปเลยนะคะ แล้วก็การแปลสภาพอาวุธบอสระดับเบญจนะคะ ที่เป็นการทำเป็นแบบการตีบวกอะไอเม็ดตีบวกอะค่ะ ก็คือปรับเป็นอันเดียวไปเลยนะ ไม่ต้องมาแยกย่อยเป็น I I V อะไรอย่างเงี้ย ให้เรางงเล่นแล้วนะคะ ก็คือจะมีเม็ดเดียวๆไปเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือดีมากๆนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องงงกันต่อไป <laughs> ก็จะประมาณนี้ มีการเพิ่มให้สามารถได้รับใบไม้สีแดงเข้ม หนึ่งถึงสอง อันเมื่อทำการฆ่าแมลงหรือเล็มกิ่งไม้ได้ด้วยนะคะ ว้าว อันนี้ก็แอบดีอยู่นะสำหรับใครที่แบบจะหาของอเวกหมาเก้านะคะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเวลาเกิดบอสนิดนึงนะคะ ในวันอาทิตย์นะ เนื่องจากมีสงครามกุหลาบนะคะ บอสก็จะไปเกิดตอนหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็วันนี้สำหรับสายม้านะ เออม้าชั้นเลิศราชวังหรือเจ้าม้าราชวังนะคะ ได้ทำการเพิ่มอัตราการเกิดแล้ว ซึ่งก็ต้องไปทดลองกันอีกทีนึงว่าจะดีไหม <laughs> โดยถ้าเป็นม้า tier แปดนะคะ หรือม้ารุ่นแปด สองตัวเลเวลสามสิบ เพิ่มจากเดิมสองเท่า ส่วนในม้า tier อื่นๆ เลเวลอื่นๆนะคะ เพิ่มจากเดิม หนึ่งจุดหก เท่านะคะ ซึ่งม้าราชวังหรือว่าม้าราชวงศ์ตัวนี้เผื่อใครไม่รู้ ขออนุญาตสรุปคร่าวๆก็คือ น้องเนี่ยจะมีมูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่นะ แม่บางขอดูก่อนลืมแล้วเนี่ย <laughs> น้องอาจจะมีราคาตายตัวนะคะเนี่ยน้องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม แต่ว่าจะใช้เวลาเวลสิบห้าเนี่ยนานหน่อยนะ ก็แต่ว่าน้องดีคือตรงที่น้องจะให้ของ awake มา tier สิบได้หนึ่งรอบเลยนะคะ ก็บางคนก็เรียกว่าเจ้าม้า เจ้าม้าของสิบอะไรเงี้ย เจ้าม้าให้ของสิบอะไรอย่างงี้ ซึ่งก็คือถ้าทายก็แบบม้าหวยอะนะ ก็ตอนนี้ก็คือเพิ่ม rate แล้วก็หวังว่าจะทำให้หลายๆคนได้กันเยอะขึ้นนะคะ วันนี้ก็มีการเพิ่มเกี่ยวกับ ยู ไอ ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพฟังก์ชันใส่คลังเก็บของอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีการ เพิ่มฟังก์ชันดูประวัติการใช้งานได้แล้วสำหรับคลังเก็บของเนาะ โอเค แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันรายงานประวัติการสนทนานะคะ ก็คือง่ายๆเลยก็คือโดยปกติเวลาสมมติว่าไปด่ากับใครหรือตุ๊ดๆๆอย่างนั้นนะ แล้วจะส่ง แล้วเราจะส่งเรื่องเราต้องไปที่ศูนย์บริการลูกค้าตรงข้างบนนี้ หรือเราต้องแบบแคปแชทส่งหนึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็สามารถกดรายงานในเกมได้เลยนะคะ ไม่ต้องแบบมานั่งแคปแชทไปส่งให้เขาแล้วนะคะ ก็สามารถกดรายงานในเกมได้เลยนะคะ จะมีปุ่มฟังก์ชันรายงานประวัติสนทนาขึ้นมาเลยนะคะ สามารถเออส่งเรื่องได้เลยเผื่อใครแบบพูดจาไม่ไพเราะกับเราหรืออะไรอย่างนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ จริงๆวันนี้ต้องบอกว่าแม่บ้านไม่สบายนิดหน่อยนะ เสียงมันเลยอาจจะแปลกๆนิดนึงนะทุกคนก็นั่นแหละ ทุกคนน่าจะเข้าใจเลย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เรากันบ้างไปเลย ฟิว กิจกรรมรวมพลังกันทำภารกิจกิลนะคะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะจ๊ะ ก็รวมพลังกับกิลนะคะ แล้วก็ไปทำ quest กันเลย สามารถรับ quest กิลพิเศษได้นะคะ สาม อย่างด้วยกันเนาะ ก็มีกำจัด monster หกพัน ตัว หนึ่งหมื่น ตัว แล้วก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัว แล้วก็ สองหมื่น ตัว มันจะบอกว่า สาม อย่างนะ แต่อันนี้มันมี อ๋อ สาม ชนิด โอเค ขอโทษด้วยนะคะ มีทั้งหมด สาม ชนิด แต่ว่ามี สี่ แบบให้เลือกปะ ก็คือตีมอนเพิ่มไปเรื่อยๆแหละค่ะ อืม ก็ไหนดูซิประมาณนี้นะคะทุกคน กิจกรรมรางวัลเชื่อมต่อกิลมาแล้วนะคะ ก็คือทุกคนนะคะยังไม่มีกิลอยู่ก็หากิลอยู่กันนะคะ เข้าร่วมกิลในระยะเวลากิจกรรมนะคะ รับวัตถุดิบเติบโตที่หลากหลายกันดู กิจกรรมนี้เริ่ม ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ เวลาไทยก็เริ่ม ห้าทุ่มของวันที่ ยี่สิบแปด นะจ๊ะ อ่ะ โอเค ก็ <coughs> ออนไลน์กิลไหนดูซิไหนต้องมาดูข้างล่างนะคะ ก็จะมีเอ่อรางวัลแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ สำหรับคนที่มองหากิลอยู่สามารถใช้ฉายามองหากิลอยู่บนหัวได้นะคะ จะถูกส่งมอบให้กับคนที่เอ่อเป็นตรงกับเงื่อนไขนะผจญภัยหน้าใหม่ที่หรือนักผจญภัยหน้าเก่าที่กลับมานะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เลย ที่เพิ่งสร้าง ไอ ดี เนี่ยหลังวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็จะเป็นผู้เล่นที่ได้รับของรางวัลเพิ่ม ก็จะมีกล่องเรื่องเครื่องเซ็ตม้า เลราผู้บริสุทธิ์ เออเจ้านางฟ้าเทียสามนะคะ แล้วก็ได้รับ สามพัน ไมล์เพิ่มเติม ส่วนคนที่กลับมาเล่นนะคะ ก็จะได้รับหินคอนสองร้อยอัน เอ่อ สามร้อย เอ้ย สามพัน ไมล์นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็รางวัลเชื่อมต่อกิลนะคะ ก็จะมีสเก็ตสิบอัน สองพัน ไมล์ กล่องเชื้อเพลิงของมานี่ ต้นกำเนิดจะเป็นความมืดนะคะ กล่องโชติช่วงของชาคาทู นู่นนี่นั่นนะคะ ประมาณนี้ โอเค กิจกรรมเปิดการจัดแสดงกิลนะคะ แปด มีนาคม เวลา หกโมงเย็น เซิร์ฟเวอร์ลูลูฟี่สองนะคะ สถานที่สามแยกข้าง เอ็น พี ซี ทรานันอันโดโฟที่หมู่บ้านเวเรียเนาะ ก็มีงานจัดแสดงกิลคือไง ถ้าเกิดแม่บ้านกิลแม่บ้านสมัครไปเขาจะแบบเอากิลแม่บ้านไปตั้งบนโต๊ะอย่างเงี้ย ตั้งโต๊ะแถลงข่าว ก็กิลที่สมัครเข้าร่วมการจัดแสดงนะคะ ก็ง่ายๆก็เหมือนเอากิลเราไปแนะนำให้ผู้เล่นคนอื่นๆรับรู้นะคะ ว่าเอ้ยมีกิลนี้อยู่นะคะ อะไรอย่างนี้ <laughs> ก็เราก็มาใครอยากสมัครมาโฆษณากิลตัวเองก็จัดไปเลยนะคะ เอ่อ เขียนคำแนะนำกิลและเสน่ห์ของกิลของสั้นๆลงในแบบสอบถามได้เลย ผู้ส่งแบบสอบถามจะต้องเป็นหัวหน้ากิล ผู้ช่วยหรือผู้ปฏิบัติการแค่คนใดคนหนึ่งก็พอนะคะ โดยรางวัลก็ร่วมจัดแสดงกิลจะได้รับกองทุนกิลไปเลย ห้าร้อย ล้าน M นะคะ ห้าร้อย ล้าน silver นั่นเอง แล้วก็สามารถส่งได้ถึงวันที่ ห้า มีนาคมนะคะ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งวันที่ แปด มีนาคมเนาะ โดยเมื่อเราสมัครไปแล้วก็ กิลที่ได้รับเลื่อนจะมีทั้งหมด สามสิบ กิลนะคะ เดี๋ยวจะมีการแจ้งให้ทราบผ่านประกาศอีกทีนึง เมื่อเราสมัครไปแล้วนะคะ เขาก็ เอ่อ ตรงสามแยกตรงเนี้ย เขาก็จะมีงานให้ก็ตามนั้นนะคะ สามารถมาคาคุยคุยกับ กับคนรับได้อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวดูก่อนว่ากิวแม่บ้านเขาจะสมัครกันเปล่า <laughs> กิจกรรมเดินไปนำโพและระลึกถึงท่าถือเรือรัฐนะคะ เออสกีกิจกรรม Screenshot Time Machine นะยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ถึงสิบสามมีนาคมนะคะ ก็ผ่านมาพริบตาเดียวก็หนึ่งปีแล้วเนาะก็เลือก screenshot ท่าเรือรัฐในอดีตที่ต้องการนะคะ ใครเคยใครไปถ่ายไว้บ้างท่าเรือรัฐส่วนแม่บ้านไม่เคยเศร้า ตัวนี้นะคะสามารถมาแปะนะคะ ง่ายๆก็คือ เลือกเอ่อ ไปลงรูปท่าเรือรัฐใน screenshot นะคะ เสร็จแล้วให้ไปประเทศรุ่งอรุณแล้วก็ตามหาจุดที่คล้ายกันในอดีตและถ่ายภาพ screenshot เปรียบเทียบปัจจุบันกับอดีตที่นำโพเลยนะคะ ทีนี้ให้เราไปอัปโหลดได้ตรงเว็บบอร์ด screenshot วิดีโอ โพสต์ของท่านต้องขึ้นต้นด้วยก่อนและหลังนะคะ เป็นการวงเล็บอะเนาะ โดยในเนื้อหาของโพสต์จะต้องมีภาพเก่าของท่าเรือรัฐและภาพปัจจุบันของท่าเรือนำโพ โดยที่ทุกคนที่เข้าร่วมนะคะ จะได้รับสุราพื้นเมืองประเทศแห่งรุ่งอรุณและ เอ่อโคมไฟส่องยามรุ่งสางนะคะ เป็นของคฤหาสน์นะจ๊ะ ก็สำหรับสายแต่งบ้านเนาะส่วนรางวัลชนะเลิศ ยี่สิบ ท่านนะคะ จะได้รับตู้เพลง Pearl ไปนะคะ ซึ่งจะเป็นตู้เพลงเสียงเครือเสียงคลื่นแห่งท่าเรือรัฐนะจ๊ะ กิจกรรมถ่ายโอนไอเทมนะคะ อย่างอิสระโดยชัวเพลิงมานี้หนึ่งอันนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่าโคลนฟรี ก็ซึ่งหรือบางคนก็จะเรียกโคลน สิบ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ เพราะราคามันน่ารักมากก็ใครที่อยากจะโคลนตัวละครนะคะ ก็ถึงเวลาได้ลองแล้วนะคะ เพราะว่าโคลนเราตัวละครได้ในราคาแค่ สิบ เอ็ม เท่านั้นเองนะคะ หรือว่าใช้แค่หนึ่งอันนะคะส่วนใครที่ไปตีบอสกิลบ่อยๆ ก็น่าจะมีอันเนี้ยเหลือเยอะเหมือนแม่บ้านนั่นเองนะคะ เอ๊ะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ถึงกิจกรรมมีถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เลยนะ เจอกิจกรรมสิทธิประโยชน์มากมายเพื่อนักผจญภัยหน้าใหม่นะคะ ก็เมื่อนักผจญภัยหน้าใหม่ มาเล่นนะคะ หลังจากสร้างตัวละครแล้วลงทะเบียนคูปองที่มีกล่องเครื่องแต่งกายสองอันดูสิ เขาแจกนะคะ ก็อันนี้จริงๆมันเป็นของเก่าแต่ว่าเขาเอามาย้อนหลัง ไม่ใช่สิเขาบอกว่าต้องบอกว่าเขามาบอกเพิ่มเติมเนาะ คือเขายังแจกอยู่นะคูปองเนี้ย สองพันยี่สิบสาม วิสคาเพออนเนี่ย ก็คือยังแจกอยู่เนาะ เดี๋ยวแม่บ้านใส่ไว้ให้ใต้คลิปให้ละกันนะคะ ถ้าแม่บ้านลืมเตือนได้นะ โอเคก็เออจะสามารถเลือกได้เนี่ยหนึ่งในสี่ชุดนี้นะคะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ดังได้นะคะ จะมีชุดแทแบ็กเลิฟลี่บูมยอลืมแล้วก็ดินเด่นมหาสจรรย์เนาะ ชุดนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ใครที่มี วี พี วี เอ่อ มี วี พี นะคะ ก็จะสามารถที่จะย้อมสีได้ แล้วก็ในที่มีคูปองเนี่ยมีอย่างอื่นให้อีกนะคะ จุกๆไปเลย แล้วก็ใครที่ไม่รู้อันนี้ก็คือย้ำเตือนนะคะ มันแจกไม้มายาให้หนึ่งตัวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูมเปกัสซัสหรือว่าดีนี่นะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ อันนี้เขาแจกให้สำหรับนักผจญภัยหน้าใหม่นะคะ ที่บรรลุเลเวลต่างๆ ก็จะได้รับอุปกรณ์นารุมาใส่ไปพลางๆก่อนนะคะ ประมาณนี้จ้า โอเค กิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่ก็เป็นการย้ำเตือนนะคะ กิจกรรมลดราคาแพ็กเกจแล้วก็ bundle Black Desert นะคะ ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ยังไม่เคยซื้อ มาซื้อสักค่ะ คุ้ม <laughs> นะคะ เพราะว่า สองร้อย บาทเหลือ หกสิบ บาทเอง แล้วก็เนี่ย แพ็กเกจพวกนี้นะคะ ลดราคาจุกๆไปเลย ใน Steam ก็ลดราคาเช่นเดียวกันนะคะ แพ็คใหญ่สุดเหลือแค่ เก้าร้อย บาทเนาะ คุ้มๆนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดแล้ว เหมือนจะผิด เหมือนจะน้อย แต่ก็ไม่น้อยนะเนี่ย แม่บ้านก็อ่านยาวเลยทีเดียว โอเค ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย